สวัสดีค่ะ พวกเราบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านเบิดวิทยา
สร้างการดี น้ำสมุนไพรเฮอร์บี้ดริ้งค์ของเรา อำนวยการโดย นางสาวดาราละครพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเบิดวิทยาค่ะ ผู้ที่ปรึกษาคือ 1. นางเจษฎาพรงามลุน 2. ว่าที่ร้อยตรีหญิงภูมิลินทร์อินกกพึ่งค่ะ
การทำงานของเราได้แก่ 1. เด็กหญิงณภัสสร อุดามาน ผู้จัดการบริษัทค่ะ 2. เด็กหญิงอรยาน้ำใจ ฝ่ายการตลาดค่ะ 3. เด็กหญิงณัฐธิดาธรรมจักร ฝ่ายจัดซื้อและผลิตสินค้าค่ะ และดิฉัน เด็กหญิงณัฐวดีผารณัฐ ฝ่ายบัญชีและการเงินค่ะ
เรียนบ้านเบิดวิทยา เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสถานศึกษาหรือที่เรียกกันว่า โครงการโรงเรียนสุจริตค่ะ ซึ่งโครงการได้กำหนดคุณลักษณะ 5 ประการ ของโรงเรียนสุจริต อันได้แก่ 1. ทักษะขบวนการคิด 2. มีวินัย 3. ซื่อสัตย์สุจริต 4. อยู่อย่างพอเพียง และ 5. มีจิตสาธารณะค่ะ
สร้างการดี เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถปลูกฝังให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะทั้ง 5 ประการ ตามที่โครงการกำหนดไว้เป็นอย่างดี โดยโรงเรียนบ้านเบิดวิทยา ได้จัดทำผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพรเฮอร์บี้ดริ้งค์เพื่อส่งเสริมทักษะการทำงาน และทักษะอาชีพให้กับนักเรียนทุกคนได้ค่ะ
โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา
ได้จัดทำบริษัทสร้างการดีขึ้น เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้พัฒนาตนเอง โดยการใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่ พอกิน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
น้ำดื่มสมุนไพรเฮอร์บี้ดริงค์นั้น นักเรียนสามารถนำไปผลิตในครัวเรือนได้ด้วยตนเอง ซึ่งสามารถหาสมุนไพรที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น เป็นการเรียนรู้ทักษะการทำงานอาชีพ และต่อยอดสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ค่ะ
ขอขอบคุณโครงการโรงเรียนสุจริตที่ทำให้ได้จัดกิจกรรมดีๆ อย่างบริษัทสร้างการดีขึ้นมา ทำให้พวกเราได้เรียนรู้วิธีการทำน้ำสมุนไพรเฮอร์บี้ดริ้งค์ค่ะ
ให้พวกเราได้รู้จักคุณประโยชน์ของน้ำสมุนไพรที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น และมีในโรงเรียนมาแปรรูปเป็นสินค้า และนำมาขายทั้งในโรงเรียนและร้านค้าใกล้เคียง เพื่อสร้างรายได้ได้ค่ะ
ทำให้เราได้ฝึกทักษะการทำงาน ทักษะอาชีพและการค้าขาย สามารถต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้ในอนาคตได้ค่ะ
เฮอร์บี้ดริงค์ขอบคุณค่ะ